อยู่นี้นะครับเป็น ร้าน First House ตลาดนี้ชื่อเรียกตลาดอะไร
ตลาดน้ำเกาะกลอยค่ะ
ตลาดน้ำเกาะกอยนะครับ อำเภอ
อำเภอเมืองระยองค่ะ
เมืองจังหวัดระยองนะครับ ก่อนที่จะลงไป เล่นน้ำทะเลกันนะครับ มาแวะที่ ตรงตลาดน้ำเกาะกอย ตอนที่ตรงนี้พอดีแวะมาถึงร้านชื่อว่าร้าน First House กำลังทำขนมเรียกว่าขนม
วอฟเฟิลฮ่องกงค่ะ
วัฟเฟิลฮ่องกงครับ ส่วนผสมขนมของขนมวัฟเฟิลฮ่องกงก็คือมี
มีเป็นแป้งปกติเนี่ยค่ะ เป็นแป้งขนมธรรมดา
เป็น แป้งขนมธรรมดานะครับ
แต่เป็น มีไส้มี
มีไส้ ก็เอาแป้งที่เตรียมแล้ว แป้งนี้มี เตรียมแล้วเนี่ยมาใส่บนพิมพ์ พิมพ์นี้มีชื่อเฉพาะอะไรไหม
ไม่ค่ะ เป็นเครื่องทำขนมวอฟเฟิลเนี่ยแหละค่ะ
ไม่มี เป็นพิมพ์สำหรับทำขนมวัฟเฟิลพอดีนะวัฟเฟิลสะกด สะกดแบบนี้นะครับ ครับพอเสร็จแล้วเป็นชิ้นแล้วก็โรยหน้าด้วย อะไรบ้างเครื่องโรย
แป้งแล้วก็ไส้ขนม
เนี่ยที่โรยข้างบน
เป็นไส้ช็อกโกแลตกับกล้วยหอมสตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตโรฮอมครับ พอจะบอกชื่อนามสกุลเจ้าของร้านได้ไหมครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นไม่ได้เหรอคะ
ได้ครับ
<laughs> ชื่อไก่ค่ะเจ้าของร้านชื่อไก่
ชื่อไก่นะครับ ตลาดน้ำเกาะกอยครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณไก่นะครับ สวัสดีครับ
ศิลปะ
ครับตอนนี้ ชื่อร้าน It Art นะครับ It Art ร้านนี้นี่จะมีแบบพิมพ์ มีลายเขาเรียกอะไรฮะลายพวกนี้
ค่ะ
ลายอันนี้เขาเรียกลายอะไรนะ ลายผ้าเหรอ
เขาเรียกแผ่นอะไร
อันนี้เขาเรียกแผ่นเฟรมนะครับที่
เป็นเฟรม ค่ะ
กำลังวาดรูปใส่ไป แล้วก็ที่ร้านจะให้สี เลือกสีเอา แล้วก็วาดเอาเองป่ะ
วาดเอาเอง
อ๋อ วาดเอาเองอ๋อเสร็จไปก็เอารูปกลับไปเลยนะ
ค่ะลูกค้าวาดเอง ค่ะ
มันมีชื่อเฉพาะไหมว่าเป็น รูปอะไรแผ่นอะไร
วาดแล้วเอาไปเอง
แต่ว่ารูปอะไรก็ไปตั้งชื่อเอาเองใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย สัมภาษณ์หน่อยนะมาจากไหนฮะ
อยู่นี่ อยู่ใกล้ๆร้าน
บอกได้ไหม อ๋ออยู่ใกล้ๆร้านนี้ครับก็เข้ามาใช้บริการนะที่ตลาดน้ำเกาะกอยนะครับ ทุกท่านที่ยังไม่เคยมาเชิญมานะครับ ครับตอนนี้กำลังอยู่ที่ร้านใบเตยนะ ร้านใบเตยนี่ดูท่าทางจะเป็นขนมนะขนมนี่ใช่ขนมถั่วแปบไหม
ใช่ค่ะ
ขนมถั่วแปบที่นี่แตกต่างจากที่อื่นนะดูสีแล้ว อันนี้ใช้
บีทรูทค่ะสีแดงเป็นบีทรูทค่ะสีธรรมชาติทั้งหมดค่ะ
ฮะ ทั้งหมดเป็นสีธรรมชาตินะสีธรรมชาติแล้วสีแดงคือบีทรูท
ค่ะ
แล้วก็มีสีอะไรคืออะไรครับ
มีอัญชัน ใบเตยแครอทฟักทองค่ะแล้วก็แป้งข้าวเหนียวดำค่ะ
อัญชัน ครับธรรมดาเปิดขายกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ10 โมงอะค่ะ10 โมงถึง1 ทุ่มค่ะวันธรรมดา
วันธรรมดา
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ถึง2 ทุ่ม
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับเรามาชิมกันนะครับ ครับตัวนี้บ้านคุณนายขนมนะขนมต้องมีทั้งขนมสดและขนมแห้ง
ครับ
ขนมสดๆนี่มีขนมอะไรบ้างครับเนี่ย
มีปลากิมเผือกบัวลอยข้าวทอดส่วนกล้วยบวชชีขนมหม้อแกงอะไรพวกเนี้ยครับ
ก็วัสดุส่วนใหญ่เป็นวัสดุที่ใช้ในพื้นที่แถวนี้มั้งนะ
ครับ ก็เป็นเสาร์อาทิตย์ทำเยอะหน่อยครับผมช่วงนี้วันธรรมดาก็น้อยหน่อยวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะแล้วก็ทำเยอะครับ
อ่า ครับ แล้วขนมที่เป็นของที่ระลึกนี่มีอะไรบ้าง
ก็เป็นขนมหม้อแกงครับผมขนมหม้อแกงที่เนี่ย
หม้อแกง อันนี้ป่ะ
ครับผม
อ๋อนมหม้อแกงนมหม้อแกงนี่เป็นหม้อแบบนี้นะครับ
ครับผม
นี่นะนมหม้อแกงเป็นหม้
เป็นหม้อดินเผาครับ
อดินเผานี่ยกให้เลย
ครับผม
อ๋อ ยกให้เลยนะครับ
หม้อเอาไปใช้ไปห่อหมกตามแต่รายได้อะไรเงี้ยได้ครับ
อ๋อ